สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำอมยิ้มกันเนาะ จริงๆพาอยากทำนานแล้ว <laughs> อยากทำอีกแล้ว ไอ้นู่นก็อยากทำ ไอ้นี่ก็อยากทำพี่พาแคร์ค่ะ อยากทำนานแล้ว จริงๆพาน่าจะทำก่อนวันฮาโลวีนเนาะ แต่ทีนี้พาก็ป่วยซะก่อนเลยไม่ได้อัดคลิปเลยช่วงนั้นค่ะ งั้นก็แก้ตัวหนึ่งนึงแล้วกันเนาะหนึ่งนึงค่ะ ก็ไม่มีสีเยอะ ก็มีแค่สีเหลืองกับสีดำนะ จริงๆก็อยากทำสีอื่นด้วยค่ะ แต่วันนี้เอาสีมาไม่พอเนาะ ค่ะ ก็แต่มันจะซับซ้อนหน่อย ถ้ายังไงอะต้องสต็อปนะ ค่อยๆขั้นๆ ทีละขั้นทีละตอนละกัน มันเหมือนกับว่ามันจะง่ายอะแต่มันซับซ้อน ถ้าใส่ผิดอันนึงมันอาจจะไม่เหมือนกันแล้วอาจจะงงไง โอเค เริ่มเลยละกันเนาะ โอเค ค่ะ เราก็ทำแท่นอะให้มันเกินมาแบบนี้นะ เราก็จะใส่ยางเข้าไปก่อนไง ใส่ยางเข้าไปก่อนเนาะ ค่ะ เส้นแรกเนี่ยเราใช้สีดำเส้นเดียวค่ะ ใส่เป็นมาร์คเขาไว้ก่อน เพื่อที่จะเป็นเส้นนี้นะ เส้นนี้ค่ะ เนี่ยนี้ โอเค แล้วเราก็จะใส่สีเหลืองค่ะ 2เส้นนะคะ สีเหลืองค่ะ ใส่ด้านขวาก่อนค่ะ 2เส้นเหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็ใส่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ใส่ด้านซ้ายค่ะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ ให้เราใส่ไปด้านขวาเนี่ยอีก3ค่ะ 2เส้นนะ 1 2 แล้วก็3ค่ะ แล้วก็มาใส่ตรงกลางค่ะ 3เหมือนกันค่ะ อ๋อใส่เพิ่มอีก2นะ เพราะว่าอันนี้ใส่ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้มันเว้าเข้ามาแบบนี้ค่ะ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใส่3ค่ะ 2เส้นนะคะ สีซิลิโคนนะคะ ใช้เนี่ย ก็สีสดค่ะ สวย สีเหลืองไข่เนาะ กล้วยไข่ ค่ะ ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะใส่สีดำค่ะ 2เส้นค่ะ ใส่ตรงกลางเข้าไปก่อนค่ะ แล้วก็ใส่สีเหลืองค่ะ 2เส้น ใส่ขวาก่อนนะคะ แล้วก็ซ้ายค่ะ ดันเข้าลงไปค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นกลมๆ หัวเขาแล้วใช่ปะ แต่เดี๋ยวเราจะใส่ข้างในเนี่ย มันพันกันเยอะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าจะงงเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆทำกันทีละขั้นตอนนะ ตรงนี้ต้องค่อยๆสต็อปไปนะ ถ้าใครไม่ทัน เริ่มจากเราใส่สีเหลืองด้านในก่อนค่ะ เราจะใช้2เส้นเหมือนกันนะคะ อันนี้เสาที่1ที่เราทำถูกไหม เสาที่2ค่ะ ใส่ทะแยงขึ้นไปค่ะ 2เส้น ต้องใส่ตามลำดับแบบนี้เหมือนกันนะ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นค่ะ 2เส้นเหมือนกันค่ะ กลับเข้ามา สีเหลืองแล้วใช่ไหม แล้วก็ใส่สีดำค่ะ ขึ้นไปเหมือนกันค่ะ เห็นไหม ให้รู้ว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันกับสีเหลือง เห็นไหมคะ ตรงนี้ยังไม่งงนะ ค่ะ อย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ให้มันเป็นกากบาทค่ะ โดยการไปทางด้านซ้ายก่อน แตะสีเหลืองเหมือนกัน เห็นไหมคะ ค่ะ ดันเข้าลงไปค่ะ แตะขวาค่ะ นี่ค่ะ เป็นกากบาท เห็นปะ แล้วเราก็ไปใส่ด้านหลังอีกค่ะ สีดำ2เส้นค่ะ ซ้าย แล้วก็ขวาค่ะ เห็นไหม มันก็จะเหมือนกับว่ามันไม่งงมาก แต่มันก็งงหรือเปล่า เพราะมันต้องใส่ระดับ 1 2 3 4 ให้ชัดเจนนะคะ ต่อไปแล้วก็กลับแท่นเลยค่ะ ค่ะ เราก็ยังไม่ควักนะคะ เราก็จะมัดก่อนค่ะ มัดตรงนี้นะคะ 3 ค่ะ 1 2 แล้วก็ 3 ค่ะ มัดที่หัวนี้ แล้วก็มัดที่หัวนี้ด้วยค่ะ ที่มันเป็นสีเหลืองนะ 1 2 แล้วก็ 3 ค่ะ พอเรามัดเสร็จแล้ว เราก็จะเอาสีเหลืองค่ะ เส้นเดียวให้โยงเขาค่ะ เสานี้มาถึงเสานี้เลยนะคะ เส้นเดียวค่ะ เราใส่เสานี้เข้าไปเราก็ต้องยืดเขาก่อนนะ เพราะว่าซิลิโคนมันไม่ค่อยยืดเนาะค่ะ อ้อมนะคะ ด้านในค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ รอบแรกๆที่พาทำก็ยางขาดเหมือนกันนะ แต่รอบที่พาทำอันนี้ไม่ขาด ก็แล้วแต่ดวง <laughs> ถ้าขาดก็ไม่เป็นไรค่ะ ดึงๆนะคะ มันก็ยังแน่นอยู่นะคะ เพราะว่าอันนั้นพาลองแล้วมันก็ยังแน่นค่ะ ถึงมันจะขาดเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มควักกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเริ่มควักด้านสีดำข้างในข้างในข้างในทั้งหมดก่อน แล้วเราก็ค่อยควักข้างนอกนะ ดูนะ ก็สีดำค่ะ ควักเข้ามาก่อน เนี่ยง่ายๆเลยตรงเนี้ย เห็นปะซ้ายก่อน เพราะว่ามันมีตัวนี้เกี่ยวอยู่ เห็นไหมคะ มันก็เลยจะมาได้ค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะ ค่ะ แบบนี้ เราก็เริ่มสีดำค่ะ สีดำด้านขวาก่อนนะคะ อันนี้เราก็อ้อมแบบนี้ไปได้เลยเห็นไหม แต่อันนี้เราต้องอ้อมด้านในค่ะ ต้องมุดเข้าไปจากเส้นที่เรามาร์กไว้เนี่ย ไปเอาเส้นสีดำสองเส้นนั้นออกมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเริ่มแน่นแล้วนะ เราก็ต้องกดกดเขาหน่อยค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือค่ะ ค่ะ ขวามุดเข้าไปค่ะ เอาสองเส้น ใส่อัดเข้าไปเพราะฉะนั้นตอนที่จะควักตรงนี้มันจะแน่นมากนะคะต้องระวัง ค่ะ อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเริ่มควักสีเหลืองค่ะสีเหลืองนะด้านซ้ายมาก่อนค่ะเราอ้อม3ที่เรามัดไว้ค่ะไปเอา2เส้นซ้ายนี่ได้แค่เส้นเดียวนะ2เส้นค่ะ ซ้ายมือมาก่อนค่ะ แล้วก็ขวามือค่ะ โอเคค่ะพอเราได้อย่างนี้ข้างในเราควักหมดแล้วเห็นปะเราก็จะเริ่มควักข้างนอกกันค่ะ โอเคนะ แล้วก็อ้อมค่ะไปควัก รู้สึกขวามาก่อนนะคะอ้อม3ค่ะที่เรามัดไว้อะค่ะ ไปเอา2เส้นนี้นะ2เส้นนี้ ค่ะ แล้วก็ซ้ายค่ะ ให้เขาฉีกออกไปก่อนเนาะ ให้ดูให้เรารู้ว่าเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้ก่อนค่ะแล้วก็ตรงกลางค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มควักซ้ายค่ะสุดไปเลยค่ะถึงนี่แล้วก็มาขวาแล้วก็เก็บอย่างนี้ค่ะก็เสร็จเนาะ ค่ะนี่ค่ะ2เส้นนี้นะอ้อมไปค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ติดก็ช่วยเลยนะคะ ถ้าใครเป็นซิลิโคน2เส้นค่ะ2เส้นค่ะ อึฟ แน่น ตรงนี้เฉียวขาดจังเลย ค่ะ ฝั่งนี้นะ อ้อมค่ะ ตรงนี้พาจะไม่ล้างเขาเลยนะจริงๆพาจะล้างให้มันมากกว่านี้ก็ได้พาพยายามไม่ล้างเขาค่ะเอาขึ้นมาเบาๆค่ะบางๆเบาๆแบบนี้แล้วเราก็ช่วยเขาค่ะพอเรารู้สึกนะสัญชาตญาณว่าตรงไหนมันจะตึงมากค่ะเราจะช่วยเขาไว้ก่อนเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องแบบให้เขาร้องขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะไม่งั้นละยางเราจะขาดค่ะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เมื่อมีปาปริก้านะคะนี่โฆษณาเสร็จสับ นี่แหละมันจะยากตรงนี้แหละ นี่เราจะต้องไปเอา2เส้นนี้ มุดในนี้ไปเอา2เส้นนู้นอ่ะฮะมันก็จะลึก เนี่ยนู่นอันนู้นอันนู้นอันนู้นอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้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 อ่ะฮะอ้อมค่ะ2เส้นค่ะจับได้แล้วนะคะอยู่มับ ช่วยค่ะ ไม่มีพลาดค่ะรุ่นนี้นะคะรุ่น Papapha <laughs> จะขาดนะ เจ๊อายเขา อ่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้แหละ ไม่ทำได้ปะกลับบ้านได้ปะ2เส้นนี้นะก็อ้อมยากหน่อยมองไม่ค่อยจะเห็นแต่ดีที่มันเป็นสีดำ เราเลยเห็นชัดเจนเนี่ยเห็นเลยนะว่าเอาสองเส้นมาแล้วชัดเจนค่ะตัวพาเห็นเองแล้วค่ะ แน่นค่ะ โอเคได้นี่ ตึง ก็เนี่ยเส้นเดียวสีดำมันจะยากกว่าสองเส้นเพราะมันไม่มีเพื่อน มันเลยรับแรงกระแทกจากไข่ไม่ค่อยได้ ค่ะมันก็จะแน่นๆหน่อยนะ ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่เราก็มัดเก็บเขาได้เลยนะคะแต่จริงๆเราต้องดึงตรงนี้อีกไงเพราะฉะนั้น ไม่ได้เดี๋ยวขาด ใส่นิ้วแล้วกัน แล้วก็เด็ดเขาออกมาค่ะ เด็ดดวงค่ะซ้ายก่อนก็ได้ค่ะ ขวาค่ะ ดึงมาตามสัญชาตญาณของเราเลยค่ะ มัดก่อนค่ะมัด ใส่เข้าไปก่อน แน่นมากเลยนะคะอันนี้เพียวเลย แน่นจุงเบย ค่ะได้แล้วค่ะ ค่อยๆกระเถิบเข้ามาตามอันนี้ไม่ต้องเนี่ยเมื่อกี้พาหลุดพาเลยกลัวนี่ไง ก็เลยเกี่ยวหัวไว้ก่อน มันแล้วแต่นะยางใครลื่นไม่ลื่นแล้วแต่จังหวะนะ มาแววอะ นี่ค่ะ หน้าตามันก็จะอาจจะเป็นพี่อะไรเงี้ยนี่ค่ะด้านนี้ต่างหากค่ะ เห็นไหมถ้าด้านนี้ไม่สวยเราก็มาเอาอีกด้านหนึ่งค่ะแต่ภาวะมันก็เหมือนกันนะ แล้วแต่เลยถ้าสมมุติเราอยากให้ตามันใหญ่ขึ้นมา เขาต้องทำให้มันแน่นๆอย่างเงี้ยเพื่อให้หน้าตามันดูเป็นแบบเป็นน่ากลัวเป็นผีอ่ะเป็นฟักทองอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ ก็น่ารักดีค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ดีกว่าพอคิดว่าด้านนี้สวยกว่า ค่ะปากมันเท่ากันด้านนู้นปากมันจะใหญ่กว่า ได้2คลิปวันนี้ดีใจจุง ค่ะ ก็ยังมีอย่างอื่นให้ทำอีกเยอะเลยนะจริงๆเอายางมาหลายวันมากก็ไม่ได้ทำค่ะมัวแต่ไปทำกระทงอยู่ <laughs> ไปลอยทะเลค่ะเสร็จแล้วเนาะยังไงก็ ติดตามกันต่อไปค่ะ Papapha ไม่หนีหายแต่จากไปไหนค่ะมีคนส่งข้อความมาถามว่าพี่พาคะยังขายอยู่แล้วคะยางอะเลิกคิดเลยนะคะมันเจ็บ เจ๊เจ็บที่ใจค่ะนะหน้าเจ๊ก็ยิ้มค่ะแต่เจ๊เจ็บค่ะ ก็คือที่ขายเนี่ยไม่ได้ขายเพราะหวังรวยไงเราขายเพราะเราติดไงเข้าใจว่าเรายังคงทำต่อไปใครไม่ทำก็พักไปได้เจ๊ก็ทำเสียงก็บ่นอยู่เงี้ยบางคนเนี่ยดูอยู่ตอนนี้ไม่ได้ทำนะฟังเสียงเจ๊เฉยๆเพื่อ <laughs> ทำสิคะลุกค่ะบางคนแบบไม่มีอุปกรณ์แล้วค่ะดูพี่พาไปงั้นแหละอ้าวซะงั้นน่ะโอเคไปละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะรักทุกคนเลยเห็นไหมเขาบอกรักทุกคลิปเลยเพราะเขากลัวไงกลัวตัวเองจะไม่ดูเขาแล้วไงกลัวตัวเองเบื่อเขาไงโอเคปะ ค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ